สวัสดีค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศในกองทัพอากาศเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่าท่าทีของทางรัฐบาลนะโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีและคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยจะเอายังไงแน่และหลังจากที่มีการยื้อนะการร่วมตัดสินใจว่าจะเลือก Gripen หรือว่าจะเลือก F16 นะหลังจากที่คณะกรรมการของกองทัพอากาศเนี่ยได้สรุปผลคะแนนรวมแล้วนะคะว่าให้เครื่องบิน Gripen EF เนี่ยชนะ F16 Block 70 ของสหรัฐนะ และได้นำเสนอไปที่คุณสุทินนะคะแล้วก็นำเสนอนายกนะแต่นายกเนี่ยบอกว่าตราบใดที่ข้อมูลยังไม่ครบยังไม่พร้อมโดยเฉพาะเรื่องของ offset policy เนี่ยนายกก็จะยังไม่ตัดสินใจนะ ส่วนคุณสุทินเนี่ยถึงขั้นบอกว่าได้บอกให้กองทัพอากาศเนี่ยทำการบ้านนะคะไปคิดมานะว่าอันไหนเนี่ยที่มันเหมาะกับภารกิจและการทำงานของกองทัพอากาศมากที่สุด ตอนแรกก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมนายกถึงบอกว่าข้อมูลด้าน offset policy เนี่ยยังไม่ครบยังไม่สมบูรณ์นะคะก็เข้าใจได้ว่าในผลการศึกษาของคณะกรรมการเนี่ยใน7ข้อใหญ่และอีกหลายข้อย่อยเนี่ยนะคะไม่ได้รวมการประเมินเรื่องของ offset policy รวมไปด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องการประเมินเรื่องของสมรรถนะเรื่องของ ด้านยุทธการเป็นหลักนะแต่เรื่อง offset policy เนี่ยกองทัพอากาศได้หารือกับกรมบัญชีกลางมาตลอดนะคะว่าจะเสนอทางแต่ละประเทศเนี่ยคือสวีเดนกับสหรัฐเนี่ยได้เสนออะไรมาบ้าง แล้วก็กำหนดใน TOR นะคะ Term of Requirements แล้วก็จะอยู่ใน ORD นะฮะ Operational Document Requirements นะฮะ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะยังไม่ได้ไปรายงานนายกรัฐมนตรีทั้งหมดนะฮะ ก็เลยทำให้นายกเนี่ยบอกว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอ แล้วก็ต้องรีบประสานทางทูตสหรัฐนะให้รีบเสนอมานะว่า offset policy ที่สหรัฐจะให้กับไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพื่อที่ได้จะเอามาเปรียบเทียบกับทางซาบสวีเดนเนี่ยอย่างเต็มที่นะแบบ side by side นะ
ดูให้ครบทั้ง loop เลย นะครับเมื่อวานนี้ผมเองผมก็มีการโทรหาท่านทูตสหรัฐเหมือนกันนะครับว่าของF16 เนี่ยที่จะเสนอมานี้ก็ขอให้เสนอเรื่อง offset policy มาด้วยพร้อมๆกับราคาด้วย จะพิจารณา side by side กับ Gripen แล้วก็ตัดสินใจกัน นะครับ
เพราะฉะนั้นยังให้เวลาอยู่ใช่ไหมคะให้เวลาอยู่เพราะว่าทางกองทัพอากาศเหมือนสรุปคะแนนของ Gripen เนี่ยชนะมาแล้วแต่ว่าเรายังพิจารณาเพิ่มเติมได้
ผมคิดว่ายังสรุปไม่ได้เพราะยังไม่มี offset policy มานะครับตรงนี้
อืม
ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ
อ๋อ
เพราะทั้งสอง บริษัทก็ต้องเต็มที่นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆนะครับมันเป็นเงินที่ต้องดูคำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้คุ้มค่าที่สุด
สู้กัน
นะครับก็ขอความเห็นใจแล้วกันตรงนี้นะครับว่ามันต้องดูให้ดี นะครับ
ไม่ ไม่ต้องรีบใช่ไหมยังมีเวลาสำหรับสักเป็นเดือนได้ไหมฮะ
ผมไม่ทราบจริงๆครับใน
อ่าฮะ
เรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนขนาดไหนนะครับแต่ว่ายืนยันครับถ้าเกิดยังไม่มีความพร้อม
อืม
ข้อมูลไม่ครบก็ไม่ตัดสินใจครับ
นี่นะคะจะเห็นนะคะว่านายกเสียงเข้มมากเลยนะคะทั้งที่ก็มีรายงานนะคะว่าผบ.ทอ.เนี่ยได้คุยกับนายกเศรษฐามาตลอดหลายเดือนนะคะในห่วงของการพิจารณาเรื่องของเครื่องบินรบนะจนมีข่าวเลยว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเห็นด้วยนะคะกับข้อสรุปของกองทัพอากาศที่จะเลือก Gripen นะคะอันนี้หมายถึงก่อนหน้านี้นะคะแถมนายกยังบอกกับผบ.ทอ.ด้วยว่าถ้าใครมาบีบให้กองทัพอากาศเลือกเครื่องบินแบบไหนเนี่ยให้บอกนายกด้วยนะคะเพราะว่านายกมองว่าคนที่จะเลือกเนี่ยต้องเป็นกองทัพอากาศนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นข่าวสารข้อมูลเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะแต่พอมาตอนนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าท่าทีของนายกเนี่ย ทำให้ผบ.ทอ.นะดูเป็นกังวลพอสมควรนะว่ารัฐบาลเนี่ยจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้นะแล้วมีข่าวด้วยว่านายกเนี่ยถามว่าผบ.ทอ.เนี่ยรีบไหมถ้าไม่รีบก็เอาไว้ก่อน จนล่ำลือกันเลยว่าเอ๊ะจะเกี่ยวข้องกับ โครงการดิจิตอลวอลเล็ตไหมรัฐบาลจะเอาเงินไป โปะกองกลางเพื่อเอาไว้ใช้กับดิจิตอลวอลเล็ตก่อนหรือเปล่านะฮะไปไปมาจะระงับโครงการเอาไว้ก่อนในปี68หรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าล่ำลือกันไปนะแต่ว่าผบ.ทอ.บอกว่ายังไม่มีสัญญาณใดๆนะเกี่ยวกับเรื่องว่าจะไปเกี่ยวข้องกับดิจิตอลวอลเล็ตมานะฮะ ฝ่ายกองทัพอากาศเนี่ยก็พยายามมองในแง่บวกนะว่าท่าทีของนายกแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านายกต้องการให้ทางสหรัฐเนี่ยได้เสนอ offset policy มาแบบเต็มที่นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าทางสหรัฐเนี่ยไม่ค่อยมีข้อเสนอนะคะในเรื่องนี้เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็เสียเปรียบทางซาบสวีเดนนะคะ Gripen นะคะที่โอ้โหเรียกได้ว่าเสนอมาแบบโอ้จุใจกระจายเลยประมาณนั้นนะฮะ ลูกทัพฟ้าก็เลยมองว่าเอ๊ะอาจจะเป็นแค่การ อะไรแสดงออกให้ทางสหรัฐเนี่ยดูว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับทางสหรัฐนะ แต่ว่าพอไปดูท่าทีของนายกประกอบกับท่าทีของคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยรัฐบาลเขาเป็นในแนวทิศทางเดียวกันคือหนึ่งไม่รีบเคาะว่าจะต้องเลือก Gripen ตามที่คณะกรรมการของกองทัพอากาศสรุปมาหรือเปล่าโดยเฉพาะคุณสุทินเนี่ยบอกเลยว่าให้การบ้านกองทัพอากาศกลับไปคิดใหม่ว่า อันไหนเนี่ยมันตรงกับภารกิจตรงกับการใช้งานของกองทัพอากาศมากที่สุดจนเกิดกระแสข่าวลือเลยนะคะว่าให้มีการพิจารณาในหลายๆแบบ รวมถึง FA50 ของ KAI เกาหลีด้วย เพราะอย่างที่เคยทราบกันนะคะว่า FA50 เนี่ยนะคะถ้าเทียบกับ Gripen แล้วเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันมากนะโอเคเทียบกับ F16 อาจจะแตกต่างแต่ว่าถ้าเทียบกับ Gripen แล้วอาจจะไม่แพ้ไม่หนีไปกว่ากันเท่าไหร่แต่ในเรื่องราคาและข้อเสนอต่างๆเนี่ยถูกกว่านะฮะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทาง KAI เกาหลีเนี่ยเขาก็เสนอตัวให้กองทัพอากาศพิจารณาด้วยนะคะมีการเสนอ proposal เสนอใบราคา ROM อะไรต่างๆเข้ามานะคะแต่ว่าในการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยเหมือนว่าจะตัดนะฮะ FA50 ออกไปนะคะแต่ก่อนหน้านี้ผบ.ทอ.ก็ยอมรับนะว่าได้เอา FA50 เนี่ยมาพิจารณาด้วยนะเป็น1ใน6แบบนะที่กองทัพอากาศเนี่ยพิจารณานะแต่ว่าค่อยๆตัดออกไปนะจนเหลือแค่ Gripen กับ F16 บล็อก 70 นะฮะ ท่าทีของทั้งคุณสุทินแล้วก็นายกเศรษฐาเนี่ยโหต้องเรียกได้ว่าทำให้FC F16 ใจชื้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโหกระแสข่าวมาเลยนะคะว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาเนี่ยจะเอ็นเอียงไปทาง F16 หรือเปล่าไปทางสหรัฐหรือเปล่าเพราะว่ายังไงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ใกล้ชิดสนิทสนมกับทางสหรัฐอาจจะมีข้อตกลงอะไรกันหรือเปล่าอาจจะเป็นในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศหรือระดับชาติเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะคะคือถ้านายกเศรษฐาเนี่ย ไปพึงใจ F16 หรือแม้แต่ FA50 ของเกาหลีเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่ากองทัพอากาศโดนหลอกนะคะ เพราะท่าทีของบิ๊กไก่ผบ.ทอ.เนี่ยมองในแง่บวกและพอใจกับการที่ได้ประสานพูดคุยกับนายกเศรษฐาและคุณสุทินนะคะหรือแม้แต่แกนนำในรัฐบาลมาตลอดนะคะจนทำให้บิ๊กไก่เนี่ยมั่นใจนะคะว่าทางของ Gripen เนี่ยสะดวกโยธินเพราะมีข้อมูลอีกหลายอย่างหลายประการนะคะที่เราไม่อาจเปิดเผยได้นะแต่บอกได้เลยว่าพลอากาศเอกพันธ์ภักดีเนี่ยนะได้มีความพยายามและวางแผนนะในการ ที่จะผลักดันเรื่องโครงการเครื่องบินรบนี้นะคะแล้วก็ Gripen เนี่ยมาเป็น step นะฮะในการสร้างความเข้าใจกับทุกฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล และอย่างที่บอกนะหรือแม้แต่ผู้มีอำนาจนอกรัฐบาลนะฮะก็เหมือนจะมีสัญญาณที่ดีมาแล้วนะแต่เพื่อความไม่ประมาทเนี่ยจะเห็นได้ว่าคณะกรรมการของกองทัพอากาศเนี่ยก็สรุปนะฮะให้คะแนนของ Gripen เนี่ยชนะ F16 แล้วบิ๊กไก่ผบ.ทอ.ก็ออกมายอมรับว่าคะแนนของ Gripen ชนะจริง มุมนึงเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการผูกมัดเลยนะว่าเอากองทัพอากาศซึ่งเป็นผู้ใช้เนี่ยนะเลือกแล้วนะว่านี่เหมาะสมสุดคะแนนมากสุด คล้ายๆจะเป็นการตีกันฝ่ายการเมืองว่าเอ๊ะคุณจะมาเปลี่ยนแบบหรือเลือกแบบอื่นเนี่ยอาจจะถูกมองว่าแทรกแซงนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าอาจจะมีแท็กติกเทคนิคอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะเพราะตอนนี้ดูเหมือนทางกองทัพอากาศก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่านายกเศรษฐาเนี่ยจะหนุนซื้อ Gripen อย่างที่เคยมีท่าทีก่อนหน้านี้จริงหรือเปล่าแล้วเราจะเห็นได้นะคะว่าในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะล็อกฮีดมาตินนะที่เสนอขายF16 Block 70 ให้กับกองทัพอากาศเนี่ยก็มีการออกแถลงการเป็นการขยับครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม้สื่อพยายามจะประสานไปทางสหรัฐแต่ปรากฏว่าก็ไม่เคยมีการให้ข้อมูลใดๆกับสื่อเลยนะคะจนที่สุดเนี่ย15 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการออกแถลงการนะของล็อกฮีดมาตินนะคะในข้อเสนอต่างๆที่เสนอให้กับทางฝ่ายไทยนะฮะแต่จะเห็นได้ว่าในแถลงการของล็อกฮีดมาตินเนี่ยจะไม่มีเรื่องเงินกู้นะคะเพราะว่าในเรื่องของเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันเป็น FMF นะในส่วนของ JUSMAG ในส่วนของรัฐบาลของ สหรัฐนะฮะกลาโหมสหรัฐนะฮะที่มีการลดดอกเบี้ยให้นะจาก5% มาเป็น4.5% แล้วก็มาเป็น3.5% แต่อย่างที่บอกนะพอสหรัฐเนี่ยเสนออะไรโปะเข้ามามากขึ้นเนี่ย Gripen ก็มีลดแลกแจกแถมเพิ่มเติมมาอีกนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยนะแล้วก็จริงๆอย่างที่บอกนะว่าพอจะรู้ข่าวมาแล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยไปได้เพราะว่ามันอยู่ระหว่างการเจรจาแล้วมันจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยทั้งคุณสุทินและคุณเศรษฐาเนี่ยก็ไม่ได้ระบุกรอบไทม์เวลาเขาเรียกว่ากรอบเวลานะฮะไทม์ไลน์นะว่าจะเคาะเมื่อไหร่นะแม้จะบอกว่าเร็วที่สุดนะแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าจะภายในเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งให้ทอดระยะเวลานานขึ้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้นะเพราะเราจะเห็นว่าพอล็อกฮีดมาตินออกแถลงข่าวในแถลงการในช่วงเช้าเนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยนะคะทางซาบสวีเดนก็ออกแถลงการเลยนะคะโดยยืนยันใน offer ข้อเสนอที่ดีกว่าแบบที่ว่าไม่มี ไทยเนี่ยไม่สามารถหาได้จากที่ไหนนะคะ โดยตอกย้ำนะในเรื่องของความเป็นอิสระนะคะก็หมายถึงเรื่องของ Data Link นั่นเองนะคะที่ทางซาบสวีเดนเนี่ยจะให้อิสระนะให้มี Tactical Data Link ของกองทัพอากาศเองนะเหมือนกับว่าต้องการจะเปรียบเทียบกับทางสหรัฐนะที่อะไรก็ต้องขออนุญาตกับทางสหรัฐก่อนนะฮะโดยทางซาบเนี่ยนะคะใช้คำว่า the independence and sovereignty of the Kingdom of Thailand เลยทีเดียวนะฮะ ส่วนเรื่อง offset policy นี่นะคะไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเพราะว่าทางซาบเนี่ยบอกเลยว่าให้มากกว่ามูลค่าของโครงการ 19,500 ล้านนี่อีกนะฮะ และมีผลในระยะยาวและต่อเนื่องด้วยนะขณะที่ทาง F16 นะคะ Lockheed Martin รู้ดีว่าจุดอ่อนคืออะไรนะเพราะฉะนั้นในแถลงการก็ถึงย้ำว่าจะให้ Advanced Data Link Upgrade นะฮะกับF16 ที่ยังประจำการอยู่ในกองทัพอากาศนะฮะแต่ไม่ได้มีการระบุชัดเจนนะคะว่าเรื่องลิงก์16 เรื่องลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยจะให้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ก็รู้กันอยู่นะคะว่านี่เป็นข้อจำกัดนะในส่วนของสหรัฐ ดังนั้นนะที่เคยคิดว่าจะจบนะเพราะว่าคณะกรรมการของกองทัพอากาศเนี่ยสรุปให้คะแนน Gripen ชนะ F16 มาแล้วนะแต่ปรากฏว่านะฮะก็ยังไม่จบง่ายๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะสหรัฐเนี่ยจะยอมเสียตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะเพราะมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีนะฮะกองบิน1โคราชเนี่ยใช้ F16 มา 30-40 ปีนะฮะถ้าอยู่ๆมาเปลี่ยนเป็น Gripen แล้วอาจจะเป็น Gripen ที่จะยึดกองบิน1ยาวไปเลยแล้วอาจจะยึดกองบินอื่นด้วยในอนาคตเนี่ยแล้วอาจกองทัพอากาศไทยอาจจะไม่กลับมาซื้อตระกูล F อีกเลยนะเพราะฉะนั้นกองทัพขออภัยทางสหรัฐถึงจ้องดิ้นสู้อย่างเต็มที่หนักหน่วงนะฮะแต่มองในมุมที่ว่าทำให้กองทัพอากาศประเทศไทยได้ประโยชน์ก็ดีนะเพราะว่าเขาแข่งกันเขาก็จะยิ่งมีรถแลกแจกแถมมาสู้กันนะคะเพราะว่าทางซาบสวีเดนเองนะก็มีรถแลกแจกแถมเพิ่มเติมมานะคะต้องรอดูนะโดยเฉพาะเรื่องของอาวุธด้วยนะคะที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นหมัดเด็ดที่ถ้าปล่อยเรื่องนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหชนะขาดไปทั้ง F16 แล้วก็ FA50 เลย แต่นั่นหมายถึงว่าทางซาบสวีเดน Gripen เนี่ยนะคะต้องยอมทุ่มทุนนะอาจจะเรียกได้ว่ากำไรน้อยลงนะฮะในการที่จะยอมลดแลกแจกแถมเพื่อที่จะชนะทางสหรัฐ เพื่อชัยชนะของทางซาบสวีเดนนะคะในการที่จะให้กองทัพอากาศเลือก Gripen นะฮะเพราะแม้ว่าสหรัฐกับสวีเดนเนี่ยนะจะอยู่ค่ายเดียวกันนะฮะแต่ว่าศึกครั้งนี้นะมันเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าแล้วก็อาจจะมีเรื่องของศักดิ์ศรีของบริษัทของเครื่องบินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นฮะต้องพยายามที่จะชนะกันให้ได้นะแต่ว่าสหรัฐเนี่ยเดิมพันสูงกว่าค่ะนะเราไว้รอติดตามดูกันค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้กองทัพอากาศเนี่ยก็ยังตั้งความหวังนะกับทั้งทางคุณสุทินแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะว่าในที่สุดนะจะตัดสินใจนะเลือก Gripen ตามที่คณะกรรมการกองทัพอากาศเนี่ยได้ให้คะแนนว่าชนะ F16 ไปนะฮะแม้ในใจอาจจะหวั่นประหวั่นพรั่นพรึงนะคะว่าเอ๊ะทางสหรัฐซึ่งเป็นมหาอำนาจเนี่ยจะมีไม้เด็ดอะไรนอกเหนือจากเรื่องของการลดเงินกู้นะฮะลดดอกเบี้ยเงินกู้นะฮะ แต่ทอ.ยังมีหวังนะยังมองในแง่บวกนะว่าสิ่งที่ผบ.ทอ.ได้มีการเคลียร์ทางหรือว่าเจรจาทำความเข้าใจไว้กับทุกฝ่ายเนี่ยน่าจะสำเร็จผลนะแล้วก็จะออกมาเป็น Gripen เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอ